บทที่ สี่สิบเก้า ผู้เฒ่าโล่ทอง ชอหุนปิวกวาดตามองรอบข้างเห็นไม่มีผู้ใดสังเกตสนใจจึงถลันเข้าประตูกำแพงไปหลังกำแพงมีต้นไม้รกคลึง อาณาเขตกว้างขวางบรรยากาศมืดครึ้มเป็นสวนรกร้างแถบหนึ่งชอหุนปิวสาวเท้าตามทางสายน้อยอ้อมภูเขาจำลองลูกหนึ่งเบื้องหน้าปรากฏเป็นกำแพงล้อมอีกชั้นหนึ่งจัดสร้างประตูรูปวงเดือนจึงสาวเท้าสืบต่อสายตายามกวาดมองเห็นเป็นตึกก่อรามแถบใหญ่ห้องหับรกร้างหักพังบนพื้นกองสุม สิ่งปฏิกูลเกลื่อนกลาดชอหุนปิวพอผ่านกำแพงตึกมาก็ชะงักเท้าลงคำนึงขึ้นมิทราบผู้เฒ่ามังกรลับอยู่สถานที่ใดในสวนร้าง ความคิดมิทันสิ้นสุดแววเสียงทุ้มหนักเสียงหนึ่งกระทบโสตว่าขอเชิญมาทางด้านนี้ชอหุนปิวหันควับไปยังต้นทางเสียงเห็นชายชราชุดเขียวผู้หนึ่งยืนหยัดอยู่หน้าห้องหับจึงสาวเท้าเข้าหาพบว่าชายชราอายุห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเรือนร่างสันทัดเขียวเรียวตาสุกใสใต้คางไว้เคราคางแพะแฝงอำนาจราศีชวนให้ผู้พบเห็นเคารพยำเกรงยามนั้นประสานมือคารวะกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าคือชายชรามิรอรับฟังจบความก็ผงกศีรษะรับ หันกายเข้าห้องข้างซ้ายมือหลังหนึ่งชอหุ่นปิวติดตามเข้าห้องชายชราก็ปิดประตูลงกล่าวว่าท่านคือดาบลมกรดชอหุ่นปิวหรือชอหุ่นปิวงงงันวูบกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าทราบได้อย่างไรเนื่องเพราะเล่าหูเคยพบผ่านท่านมาชอหุ่นปิวกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าคือผู้เฒ่ามังกรลับกระมังชายชราชุดเขียวยิ้มพลางกล่าวว่ามีผิดแต่ข้าพเจ้าคล้ายไม่เคยพบผ่านท่านผู้เฒ่ามาก่อนชายชราชุดเขียวกล่าวว่าเมื่อหลายเดือนก่อนท่านเคยมายังเมืองกิมเล้งสอหาดาบไร้เทียมทานเสือเหียท่านมีอยู่คราหนึ่ง พวกท่านซื้อเฮียตีผ่านเหลาสุราสีให้ชนเล่าหูหลังจากสอบถามจึงทราบว่าท่านคือดาบลมกรดชอหุ่นปิวชอหุ่นปิวส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าข้าพเจ้ารุดมาครานี้มีข่าวร้ายประการหนึ่งที่แจ้งให้ทราบผู้เฒ่ามังกรหลับหน้าแปลเปลี่ยนเล็กน้อยตาโทประกายเจิดจ้าวาวับสยบขวัญผู้คนกล่าวเสียงทุ้มหนักนางเป็นไรแล้วหรือ ถูกนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ฆ่ากลุ่มตัวไปนางถูกนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ฆ่ากลุ่มตัวหรือมีผิดผู้อาวุโสคงเคยได้ยินนามนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์กระมังสีหน้าผู้เฒ่ามังกรหลับเคร่งขรึมจริงจังลงท่าทีคล้ายร้อนรุ่มใจยิ่งกล่าวว่าระหว่างนี้เราเพิ่งได้ยินมา ฟังว่าประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์เป็นบุคคลที่ผิดแผกจากสามัญชนคนธรรมดานางชะไหนถูกฆ่ากลุ่มตัวไปชอหุ่นปิวจึงบอกเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกพบอื้อสู่เจงผนวกเรื่องราวที่สื่อแปรหายสาบสูญจวบจนถึง ทั้งหกถูกกักอยู่บนเกาะร้าง ภายหลังนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์แล่นเรือใหญ่มาสามลำผู้เฒ่ามังกรหลับถามสอดขึ้นประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์เป็นบุคคลเยี่ยงไรชอหุ่นปิวสายหน้ากล่าวว่ามิทราบได้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ในห้องท้องเรือไม่เคยปรากฏกายแต่ฟังจากซุ้มเสียงบางครั้งก้องกังวานดุจระฆังมหึมาบางคราเกลี้ยวกราดหวนโหยดังวิหกราตรีแต่ตามถ้อยคารมจอมอสูรแปดแขนคล้ายกับว่าประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์มีเพียงคนเดียวผู้เฒ่ามังกรหลับกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่ามันเป็นบุคคลที่ผิดแผกจากสามัญชนคนธรรมดาจริงๆชอหุ่นปิวกล่าวว่าที่ว่าผิดแผกจากสามัญชนหมายถึงความใดหรือเล่าหูมีบริวารหนึ่ง เรียกว่าผู้ท่องราตรีสุนปิง เมื่อหนึ่งเดือนก่อน บังเอิญผ่านบรรพตเส้งกงสัวพบเห็นชนชาวบุลิมจำนวนมากชุมนุมรวมกันยามสงสัยใครรู้จึงล่อประเด็นเข้าใกล้เห็นท่ามกลางผู้คนนับร้อยคนจัดวางเกี้ยวใหญ่คันหนึ่ง ถูกผู้คนยืนสงบสำรวมคล้ายกับกำลังสดับรับฟังคำสั่งสอนของคนในเกี้ยวภายหลังคนในเกี้ยวพลันปรากฏออกมาชอหุ่นปิวถามพล่องว่าคนในเกี้ยวมีรูปลักษณะอย่างไรผู้เฒ่ามังกรหลับถอนใจเบาๆกล่าวว่าผู้ทองราตรีสามารถเห็นได้แต่เล่าโหหาทราบไม่รายละเอียดเป็นเช่นนี้ค่ำคืนนั้นเล่าโหอยู่ในห้องหนังสือกลางตึกรามนอกเมืองหลังหนึ่งผู้ทองราตรีพลันถลานเข้ามาตลอดทั้งร่างชุ่มโชกโดยโลหิตรับบาดแผลเจ็ดแห่งเสียโลหิตมากมายเล่าโหขณะจะนำตัวยามารักษาผู้ทองราตรีพลันฉุดลังเล่าหูไว้ บอกว่ามันไม่รอดแน่นอนให้คอยรับฟังคำบอกเล่าของมันจากนั้นบอกว่าผู้ไล่ล่าฆ่ามันคือดาบไร้เทียมทานเสือเหียท่านชอหุ่นเปียวใจหายว่าพลงว่าเป็นการลงมือของมันหรือเราหูทราบดีว่า เรื่องนี้หามีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านหากแต่เป็นพฤติการเสือเหียท่านลำพังคนเดียวหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อผู้ท่องราตรีบอกเล่าเหตุการณ์ที่นิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ชุมนุมกันที่บรรพตเส้งกงสัวให้ทราบภายหลังร่องรอยมันถูกพบเห็นประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ตวาสั่งให้จับกุมโชคดีที่มันหนีรอดได้ขณะจะกลับถึงเมืองกิมเล้งกลับถูกดาบไร้เทียมทานไล่ล่าตามทันทั้งสองเปิดฉากหักหานกันพลังฝีมือผู้ท่องราตรีเป็นรองชั้นหนึ่งถูกดาบไร้เทียมทานฟาดฟันทำร้ายเจ็ดแผลที่ที่ละแวกใกล้เคียงมีลำธารสายหนึ่งจึงกระโดดลงน้ำหนีเอาชีวิตรอดกลับมาพบผ่านเล่าหู อย่าเมื่อมันบอกเล่าถึงประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเร้นกายภายในเกี้ยวเพียงบอกว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นบุคคลผิดแผกจากสามัญชนคนธรรมดาสีหน้าพันปรากฏแววหวาดหวั่นขวัญเสียลมหายใจชะงักขาดห่วงสิ้นใจตายไป ชอหุ่นปิวขมวดคิ้วกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์คงเป็นบุคคลขี้เร็วอัปลักษณ์ยิ่งหากแม้นเพียงอัปลักษณ์ผู้ทองราตรีคงไม่หวาดหวั่นพลั่นพรึงปานนั้น เราโหเชื่อมันว่าประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีอันใดผิดแผกจากผู้คนธรรมดาชอคุณเปียวโพศีสาเห็นพ้องบอกเล่าเรื่องราวสืบต่อ บรรยายสภาพการบนเรือใหญ่ รวมทั้งเหตุการณ์ที่สือแปและพวกถูกคุกคามเข้ารวมสังกัดนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ ประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์คิดนำพาอื้อซือเจงจากไป ตนขอให้ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนแปลงวิธีการ เป็นลอบลักพาตัวอื้อสู่เจงสุดท้ายฝ่ายตรงข้ามดำเนินอุบายลักพาตัวนางเป็นผลสำเร็จให้ทราบ ผู้เฒ่ามังกรหลับพอฟังจบความ ต้องเดินวนเวียนไปมากล่าวว่าขอบอกตามความสัตย์ เราหัวเคยใช้ผู้คนหนึ่งลอบคุ้มครองนางบัดนี้นางเมื่อตกอยู่ในเงื้อมมือนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์คนผู้นั้นไฉนมิกลับมารายงานชอหุ่นปิวกล่าวอย่างตื่นเต้นตระหนกผู้อาวุโสใช้ผู้ใดล่อพิทักษ์คุ้มครองนางเป็นบริวารอันเข้มแข็งของเล่าหูคนหนึ่งเรียกว่าเนื้อของแบ่งอึ้งบุญเหลียงมีพลังฝีมือไม่ใช่ชั่ว ไว้พริบปราดเปรื่องยิ่ง คนผู้นี้มีอายุประมาณเท่าใด เป็นบุรุษกลางคนอายุสี่สิบเศษเข้าหน้าผอมสู้ชอหุ่นปิวฉุกใจคิดกล่าวว่าเมื่อครูตอนที่ข้าพเจ้าบอกเล่าถึงสินแสพยากรณ์ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะล่อลวงอื้อโกเนียเข้าห้องเคยเอื้อนกลอนบทหนึ่งอื้อโกเนียจึงติดตามเข้าไปกลอนบทนั้นคล้ายเป็นห้องหอเวิงว่างเปล่าผิดหวังตรุมตรอมทุกข์ผู้เฒ่ามังกรลับหน้าแปลเปลี่ยนอย่างรุนแรงเพราะว่าถัดจากนั้นคือฝันร้ายคลายสลายนับแต่นี้ไม่คนึงถึงใช่หรือไม่โชหุ่นปิวกล่าวว่ามีผิดเช่นนี้เป็นว่าบริวารของผู้เฒ่าทรยศต่อท่านเขาสังกัดนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์แล้วผู้เฒ่ามังกรหลับกล่าวอย่างพลุ่งพล่านก่อนบทนั้นเป็นธิดาเราร้อยกลองขึ้นสินแสพยากรณ์นั้นเมื่อเอื้อนเอ่ยออกมาแสดงว่าเป็นเนื้อของเบ้งเอื้องบุญเลี้ยงแน่แล้ว ยิ่งว่ากล่าวยิ่งพลุ่งพล่านดานเดือดชอหุ่นปิวกลับปากอ้าตาค้างร้องพงว่าเออโกเนียสเป็นธิดาท่านหรือมีผิดเหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้เล่าหูก็ไม่คิดปกปิดอำพรางท่านสืบต่อนางคือธิดาทนเล่าหูนามเกียกกลังชอหุ่นปิวกระโดดปราดขึ้นอุทานว่าอะไร นางคืออิงเกียกกลังที่แช่งตายในสุสานหรือ ถูกต้องเล่าหูต้องขออภัยต่อท่านแทนนาง นางที่ปลอมแปลงนามเป็นอื้อสุเจงสืบเนื่องจากความคับแค้นอันจำเป็นหามีเจตนาหลอกลวงอำพรางท่านไม่ชอหุ่นปิวตะลึงลานชั่วขณะจึงเค้นเสียงออกมาว่าอย่างนั้นท่านผู้เฒ่าคือเล่าหูแซ่เกียนามเลยเคียง ฉายาแท้จริงคือ ผู้เฒ่าโล่ทองชอหุ่นปิวสถานใจอีกคราร้องว่าท่านผู้เฒ่าคือประมุขพรรคโล่ทองหนึ่งในสองสำนักลี้ลับประจำยุคเนื้อถูกต้องที่แท้ท่านคือประมุขพรรคโล่ทองท่านนับเป็นบุคคลลึกลับนักผู้เฒ่าโล่ทองฝืนแย้มยิ้มกล่าวว่าเล่าโหหาใช่จงใจแซงเป็นลึกลับหากแต่เพราะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองชอหุ่นปิวจับจ้องมองฝ่ายตรงข้ามอย่างตะลึงลานมิทราบสมควรกล่าวกระไร ผู้เฒ่าโลทองกล่าวอีกว่า ท่านคงมีวาจามากมายคิดถามไทยกระมังถูกแล้ว ท่านมิต้องถามไทยคำคืนนี้เล่าโหจะถ่ายทอดบอกเหตุการณ์ทั้งมวลให้ทราบเพิ่งขาดคำประตูห้องพลันถูกเคาะสามคราผู้เฒ่าโลทองกล่าวถามว่าเป็นผู้ใดเป็นผู้ต่ำต้อยเบอันเข้ามาได้ประตูห้องถูกผลักเปิดออกบุรุษชุดรับใช้ผู้หนึ่งสาวเท้าเข้ามาก้มกายลงกล่าวเบาๆที่ข้างหูผู้เฒ่าโลทองลายประโยคผู้เฒ่าโลทองหน้าแปลเปลี่ยนเล็กน้อยขบคิดชั่วขณะจึงกล่าวเชื้อเชิญมันเข้ามา บุรุษนั้นรับคำหันกายออกจากห้องส่วนผู้เฒ่าโลทองเดินวนเวียนไปมาภายในห้องชอฮุนเปียวทราบว่ามีบุคคลสำคัญผู้หนึ่งรุดมาพบผ่านมันต้องรอตื่นเต้นสงสัยเพียงไม่สะดวกกับการเอ่ยปากถามไถ่ผู้เฒ่าโลทองพลันชะงักเท้าลงกล่าวว่ารอสักครู่จะมีคนรุดมาขอให้ท่านไปยังห้องข้างเคียงหลีกเลี่ยงการประจันหน้ากับผู้มาชอฮุนเปียวกล่าวว่าตกลง เพียงไม่ทราบผู้มาเป็นใครมันชายาเจ้าตะกแตนโอ้ผู้มาคือเจ้าสำนักตะกแตนหรือมีผิดมันมีแส้สีโคนามแป้เล้งชอฮุนเปียวคิดมิถึงในค่ำคืนเดียวสามารถพบผ่านบุคคลลี้ลับประจำยุคสองคนถึงกับกระตือรือร้นยิ่งกล่าวว่าเจ้าตะกแตนเป็นศัตรูหรือสหายกับผู้อาวุโสเป็นทั้งศัตรูและสหายชอฮุนเปียวกล่าวอย่างสงสัยใจ วาจานี้หมายความอะไรฝ่ายตรงข้ามใกล้บรรลุถึงรอจนมันจากไปเล่าหูค่อยบ่งบอกรายละเอียดชอหุนเปียวรับคำล่าถอยออกจากห้องลดเลี้ยวเข้าสู่ห้องข้างเคียงหลังหนึ่ง เห็นมุมห้องจะตั้งเตียงคร่ำครา จึงสุดกายนั่งลงบนเตียง อริยาบถของชอหุนเปียวตอนนี้สงบแน่วนิ่ง จิตใจกลับพลุ่งพล่านปั่นป่วนดุจมรสุมคือซูเจงกลับเป็นอิงเกียกกหลังที่แสงตายในสุสานที่แท้นางผ่านพิธีวิวาแล้วสามีของนางเป็นใครนางจะไหนเสแสร้งแกล้งตาย คิดมิถึงบิดาของนางกลับเป็นปรมุขพรรคโล่ทองอันลี้ลับสุดยังคาดเกียรติภูมิสถานทั่ววงนักเลงปมปริศนาเหล่านี้ขังค้างในห้วงสมองชอหุนปิวก่อกวนจนไม่อาจข่มจิตใจเยือกเย็นลงแม้ชั่วครู่ชั่วยามจบบทที่สี่สิบเก้า